ซึ่งน้องๆ หลาย ๆ คนช่วงเนี้ยน่าจะเป็นช่วงสอบ TCAS ใช่ไหมคะเฮ้ยอยากเป็นหมอทำยังไงเรียนอะไรยังไง มันไม่มีแบบเส้นทางที่มันแบบ fix หรือว่าแบบตายตัว คือต้องรู้ความชอบของตัวเอง แล้วก็รู้แนวทางของตัวเอง การสอบเข้าแพทย์แน่นอนว่ามันยากอยู่แล้ว มันไม่ได้ง่ายๆ อันไหนที่เราอ่อนในส่วนตัวของเราเราก็จะชอบไปให้แบบติวเตอร์สอน หรือว่าแบบคุณครูสอนเป็น shortcut ได้มากกว่าการที่ว่าเราแบบไปอ่านเองอะไรเงี้ยบางอย่างที่มันยากจนเกินไป มีที่หนึ่งที่เราแนะนำก็คือเป็นจุฬาติวเตอร์ทุกคนมีมายาวนานมากๆ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่แบบเรารู้สึกว่าค่อนข้าง customize ได้กับเด็กนักเรียนแต่ละคนอะไรเงี้ยเขามีทั้งแบบคอร์สตัวต่อตัวที่พี่ติวเตอร์เนี่ยสามารถแบบปรับการเรียนการสอนให้เหมาะกับตัวแต่ละคนได้ว่าแบบเอ้ยอยากโฟกัสตรงไหนมากขึ้น นอกจากนี้เขายังมีคอร์สออนไลน์ด้วยที่มีคอร์สหลากหลายมากอย่าง TBAT UCAT MCAT อะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบเยอะมากหรือว่ากสพทอะไรเงี้ยเขาก็มีคอร์สสำหรับสิ่งนี้เช่นกัน ซึ่งที่จุฬาติวเตอร์นะคะ สมมุติว่าเราสนใจเรียนวิชาไหนอะไรเงี้ยพี่ติวเตอร์ที่มาสอนนะคะเขาก็จะจบปริญญาโทในสาขานั้นๆ ก็เลยมั่นใจในคุณภาพได้ สุดท้ายนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนละกันเผื่อใครแบบผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ